เพิ่นว่าพ่อสิด่าเพิ่นว่าซั่น เพราะว่าบอก เพิ่นบอกว่ามีแนวสิบอก ถ่ายแล้วแม่นบ่นี่ ของขวัญปีใหม่แล้วก็วันเด็กให้เพิ่น นั่นล่ะ ก็เลยบอกเพิ่นว่า พ่อมีอะไรจะคุยด้วย เพิ่นส่งอันเป็นไหมา เพิ่นว่าอีหยังอีกน้อว่าซั่น เพิ่นว่าพ่อสิด่า เลยสิพาไปนั่งไสก่อน
บ่เห็น จักไปไส
เห็นไหนล่ะ
มันลี่แล้วติ
ลี่อยู่ไสล่ะ
เต้นที่สโบก็มี เต้นนี่ก็บ่มี มันมีกล่องอะ กล่องเต็มอยู่ เต้นเพิ่นจักอยู่ไส บ่มี
งานเพิ่นอยู่นำบ่ล่ะ
เต้นย่าปานก็บ่มี เต้นเพิ่นเบิด เพิ่นแล่นหาเต้นเพิ่น
เต้นอะไร เห็นตาบาขาหลาย
แล่นหา
เอาสุดก็ได้บอกแต่งหน้าไปตะงูกัดแค่ละ
จ้า จ้า
เต้นได้ล่ะ
บ่แม่นนี่นี่
จอยบ่กลาง จอยบ่กลางไก่ปานนี้นะ
ตูนจะไปกลับเหรอ
เอ้า เว้นเดินเซอร์ไพรส์กลับแล้ววะ
แม่นอยู่
เป็นยาปาน
เขาเอาที่เซ็นเขานั่นล่ะ ใส่เนาะ นี่เลย ทางนี้วะ
บ่ บ่ ใส่ขา
บ่แม่น
เห็นนักเหียอายใส่แม่
ยาเฮ็ดหยังอีก
ลำเรื่องหยังมื้อนี้
ลำเรื่องอิทธิพลคนชั่วช้า
พ่อ นั่นเพิ่น
ใช่
อาย
เอา เธอ ฮะ สิมารับอิทธิพลคนชั่วช้าในเธอกับเบิ่งโบ
มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาเล่นแล้วแม่ มันเที่ยงไหม
ให้ดูกันซีนเหรอ
ดู
ดูกันซีนสิ
คือกันซีน คือกันซีนแหมฉันอุตส่าห์ปฏิญาณมาถามว่าสิลำเรื่องใด ฉันว่ามันสิลำเรื่องอะไร
นะ ยุคความหนาความตากันเลย
กินได้ไหม
ฮะ
กินได้ไหม
เต ซื้อขนมมาฝาก เอากับของขวัญปีใหม่กับวันเด็กบวกกันเนาะ วันเด็กเหรอ บ่แม่น
ดี
ที่แรกว่าจะซื้อของขวัญเนี่ยเขาวันเด็ก วันนี้เห็นหน้างออยู่โดนเติบก็แล้ว นางนี่มันจะได้คิดว่ามันบ่ได้ของขวัญล่ะ ก็สิหน้างอหน้าบิดหน้างอก็เลยไปซื้อขนมมาฝากลูกมื้อนี้
พ่อ รู้ไหมหนูจับได้ของใคร หนูจับได้ของพี่อุ้ม แต่ว่าของพี่อุ้มหนูใส่ไม่ได้
เออ ได้ของพ่อก็ดีใจลูก จะถามหาคนผู้นี้
เออ
แกเบิ่งกันเสียงสาว
เออ
โอ้ พ่อเอาของขวัญวันเด็กให้
เออ ของขวัญวันเด็ก
บ่ได้ไปวัน
ปีใหม่บ่ต้องเอาดอกว่าเทศกาลซื่อ
กินน้ำเด้อ ยายกินน้ำเด้อ ขนม
ยายกินน้ำเด้อ
คนขยันเนาะ
ขนมยังคือสิ
แกท่านนี่
คำเดียวแต่เนาะ
ว่าของกินหมดเลย
กินผู้ละคำก็เอาดอก ก็ดีใจดอก
ขนมยังสิคำเดียวแต่หลาย
หลายคำอยู่
สีกปากคนนี้
อย่าล่ำก็อยากรู้ได้ว่ามันหยัง
เอา อยากกินน้ำหลานเนาะ
ปะวอปะวอ
ว่าขนมก็อยากก็วันเด็กไง
อีหยังอีกละเอาส่งขอความหาพ่อมีอะไรจะคุยด้วยอีหยังอีกเนาะเป็นรูปไห้ไป เป็นยังอีกเนาะว่าพอสิมียังปล่อย
เอามือเศร้าโพดเด็กคือจังโพดอกหักนี่ล่ะเธอ
ที่
เออเป็นน้อยมีน้ำ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาดม
ขนม
เอาอีหยังอีกยุติละ
เอาขนม
ไม่อยากกินน้ำไม่อยาก
อะไรอ่ะ
เอา
เอา
พ่อมันเอา
เป็นอย่าง
เอาออกเลย เอาออกเลยเอาออกเลยแม่ไม่พ่อไม่กิน
พ่อจะกินเหล้าเหรอ
วะกินเหล้ายังเดี๋ยวนี้พ่อบอกเคยกินออกดีไม่ดีเนี่ยเอาวางตรงนี้ก็ได้นี่
ใช่
เอาไว้เบียร์ตั้นกินนี่
เอาบักมีแต่
สวยจังเลย
เฮ้ยนี่ยังระบาดนี่อย่าเกียกระดาษเกียกระดาษ
แกะออกให้
พ่อกระดาษซื้อ
ปฏิรับมันเรื่องกันแต่เธอเขามาล้ำสั่งมือ
ว้ายยังล่ะ
เอากระดังสั่น
กลม
กล่องกลม
คืออะไรคืออะไร คืออะไร
ๆไอ้เบิร์บักดู
โชว์มึงดูโชว์มึงดูมันหนัง
เออ
อย่างหลุด
ว้าว โอ้โห
เปิดออก
อาจารย์พ่อเอานี่
ต้องหยอดมาลูก
ทองหยิบค่ะ
เออ
ใหญ่หนูไม่อยากได้หนูอยากได้อันเล็ก
กล่องทอง1 บาท
โอ้
มันเป็นเหรียญบาทที่เนี่ย
ปาด
เออ
พ่อเพิ่นมีของขวัญให้ลูกสาวหลาวะ
เออเออเออ
โตโตโต
ไป
ๆของขวัญให้
โอ้ยได้ของขวัญจากพ่อตัวนี้
เออเออเออ
โตโต
สมควรเป็นอะไรทั้งปีใหม่ทั้งวันเด็กอยู่ในป่า
เอ อ
ก็เห็นดี
เออ
เออ
โอ้
ได้ยัง
ยสวยจ้ะ
เรื่องของขวัญวันเด็ก
ใส่เด้อใส่เด้อคือใส่คือแต่ว่ามึงเนี่ย
ได้ขึ้นเวทีเลยลูก เอาใส่ไปเลย
คือสวยแต่ว่า
สวย
ใส่จากมือพ่อก็ดีใจแล้ว
เออ
ไอ้
รางวัล
ใส่คือดี
พ่อว่าท่านรวยก็เอาซ้ำนี่ไปก่อนเดี๋ยวให้พ่อรวยซะก่อนให้พ่อรวยก่อนจะไปเอาเสียนใหญ่
แค่นี้
ให้พ่อเงินไปแจกคาถมดินก็แล้วลูกเนาะ รถขนดินแล่นออกแล่นเขาตึมตึมตั้มตั้มอยู่กูก็ได้นอนเบิด
ๆบ่ทันได้ใจย้ายหอยใจนั่นน่ะ
แค่นี้มันก็มีค่าสำหรับลูกแล้ว
เฮ้ยปากหวานจังเลย
เดี๋ยวพ่อถามเขารู้สึกคิดว่าอีหยังนี่คิดว่ามันสิเป็นหยัง
คิดว่ามันจะ
มันก็เป็นขนมเหรอ
มันจะเป็น
ในใจเพื่อนคิดว่ายำละสิ่งนี้อย่างอยู่ในขนมนะ
มีเลี่ยนท้ายเบียดเด้เพราะว่ามีเลี่ยนไปทั่วมันฮอพอดี
ที่
ต้องเป็นแหวนแน่ๆเลยเห็นไหม ต้องเป็นแหวนแน่ๆเลยว่าสิ
โอ้ยได้รางวัลคนเก่ง
ตั้งใจทำงานนะลูก วันเด็กก็เป็นเด็กดี เดี๋ยวพอจะพาไปซื้อขนมไปแจกหมูไปแจกหมูเอาไปไว้ให้หมูเนาะ
อยู่เทั้งรถกับท่านเนี่ยลงมาอยู่เทั้งรถงา
เอาอันแม่แม่ส่งมาให้กับบักหลายขนมน่ะ
ครับ
เพราะว่าสิแจกมื้อ
เอาไปตื้มกัน
ขอบคุณมาก
คืนนี่ก็เลยว่าให้แจกมื้อนี้
ๆนะครับขอบคุณแรง support พี่ๆแม่ๆแฟนคลับ พ่อจ๋าลูกจ๋าพ่อจ๋านั่นมาละเพราะว่ายังกะเป็นรางวัลเป็นที่เก็บสะสมมาเนี่ยแหละครับ ก็ได้ไปซื้อให้ลูกใส่เพราะว่ามองว่า คนขยัน คนขยันนี่
ถึงเรียนถึงเห็นงาน
คนขยันเนี่ย มันจะเป็น คนขยันจะมีค่า เพราะว่าทองกับมันกำลังมีค่าทองมันแพงมันก็ เหมาะสมกับคนขยันนะลูกนะ ตั้งใจนะอย่าเด้อเพราะว่าความขยันหมั่นเพียรความอดทนนี่แหละสิพาอีหลาต่อยอดให้อีหลาเจริญรุ่งเรืองโด่งดังมีเงินมีคำนะจ๊ะ
การบ้านท่านได้แล้วเรื่องเหลืออีกสามวิชาอยู่เด้อ
ว่า แม่ว่าให้อยู่มื้อคืนนี่แม่ว่าให้
ไป